สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีจ้านักเรียน อ่า วันนี้เราจะมาเรียนดนตรีไทยกันเนาะ อ่า แม้จะเป็นวิชาวิทยาศาสตร์นะ เดี๋ยวเราก็จะมาสอนรำกันเนาะ แต่ว่าอย่าเป็นรำตอนกลางคืนแหละ เดี๋ยวเจอผีเอานะ
คุณครูครับแล้วจะมีจีบหงายจีบคว่ำหรืออะไรไหมอะครับคุณครูผมจะได้รู้
ไม่มีมะ แต่ว่าน่าจะมีสอบออกแป๊บหนึ่งนะ แล้วก็ครูว่าน่าจะให้งานสัปดาห์นี้เลยแหละก็คือ ในการรำจีบหงายจีบคว่ำสะบัดจีบ แล้วก็เท้าอะไรนั่นน่ะ อย่าลืมไปสอบทำมากันด้วยนะ
ครับคุณครู
ครับผม
ค่ะคุณครู อ่าเดี๋ยวครูฝากงานหน่อยแล้วกันนะ ก็คือเดี๋ยวให้ไปเรียนดนตรีไทยกับดนตรีสากลด้วยนะ ก็คือให้ไปฝึกรำมาเนาะ เดี๋ยวครูจะบอกชื่อ อันนั้นนักเรียนก็ต้องรำอันนั้นนะ เข้าใจไหมสิบหน้านะ เท่ากับยี่สิบท่า โอเคเจอกัน
ป่ะเราว่าเลิกแล้วแหละขึ้นไปกินข้าวกันดีกว่าเราว่านะ ถ้าพวกนายไม่ขึ้นมาก็ไม่ต้องกินก็ได้นะ ไปกันดีกว่า
บางคนไม่กินเพื่อนขึ้นไปกินเลย
ใช่
ประกาศจากคุณครูสอนคณิตศาสตร์ และสอนวิทยาศาสตร์ก็คือ ขอให้นักเรียนทุกคนนั้นขึ้นไปกินอาหารสำหรับคนที่ไม่กินก็ไม่ต้องกินก็ได้นะ แต่ว่าระวังผีแถวนั้นด้วยแหละ เพราะว่ามันเคยมีคนเสียชีวิตแถวนั้นมาก่อนนะ ถึงกับข่าวออกเลย เฮ้ยเมื่อกี้เจออะไรอ่ะ นาวา
นั่นดี
เฮ้ยเมื่อกี้เสียงอะไรเราว่ามันแปลกๆแล้วนะ
นั่นดิไปบอกหัวหน้าห้องกัน
หัวหน้าห้องเมื่อกี้เราเจออะไรแปลกๆด้วยใช่ใช่ไหมใช่ไหมนาวา คุณครู
เจออะไรเด็กๆก็อย่าไปซุ่มซ่ามอะไรกันแบบนั้นแหละ
เดี๋ยวนายค่อยเล่าให้ฟัง
นาวารีบเข้ามาดูเลยว่าเจอเกิดอะไรขึ้นเจอเผื่อเจอผี เอ้าไปไหนแล้วอ่ะเมื่อกี้ยังไม่เมื่อกี้เราเจอเฮ้ยเมื่อกี้เจออะไร
ว้าย
เฮ้ยใครเจออะไรกัน
ไปดูในห้องน้ำดิจะได้รู้
เฮ้ยเฮ้ยผีนางรำผีนางรำ
ฮ่าฮ่าแก แกนั้น ใครฆ่าฉัน ฉันตาย ตอนที่ฉันเป็นนางรำแรกๆและเขาเอ่อ
มันหมายความว่าอะไรอะเพื่อน
ไม่รู้เหมือนกันดิแล้วว่ารีบกลับบ้านกันดีกว่า
ใช่
ใช่ รีบหนีแล้วว้ายผีมา
ไปเราว่านะต้องรีบกลับบ้านแล้วอีกนานเลยกว่าจะถึงบ้านด้วย
ใช่
ใช่ ว้ายเจ้าผี